คนไข้สโตรกอะครับที่มีอาการเส้นเลือดแตกบริเวณแกนสมองที่ถามถามว่าเออแล้วจะช่วยให้รอดชีวิต การรักษาตอนนี้น่าจะถือว่าเป็นการรักษาแบบระยะวิกฤตก็คือรักษาเอาชีวิตรอดก่อนนะครับทำยังไงถึงจะมีชีวิตรอดนะครับหมายความว่าเพิ่มโอกาสในการชีวิตรอดของไข้สโตรกที่มีอาการรุนแรง ก็ต้องพยายามลดความเสียหายที่จะเกิดเพิ่ม แล้วก็พยายามไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน แปลว่าอะไรเซลล์สมองที่ตายไปแล้วเราเราไม่สามารถทำให้มันฟื้นกลับมาได้โดยตรง แต่ว่าเซลล์สมองที่ครึ่งครึ่งจะดีจะเสียจะเสียจะดีอย่างเงี้ยเหมือนระเบิดลงเนี่ยคนที่โดนระเบิดลงกลางหัวเลยนี่ตายแน่นอนใช่ไหมครับแต่คนที่อยู่ห่างออกไปเนี่ยอาจจะมีสลบสลบอยู่ จะฟื้นหรือจะตื่นพวกนี้ต้องเอามาปฐมพยาบาลนะครับทำไงครับก็ให้ออกซิเจนให้พอใส่เครื่องช่วยหายใจให้แน่ใจว่าหายใจพอตรวจเลือดดูน้ำตาลต่ำแก้น้ำตาลต่ำน้ำตาลสูงแก้น้ำตาลสูงติดเชื้อให้ยาฆ่าเชื้อประคับประคองไปนะครับถ้าสมองบวมมากต้องให้ยาลดบวมถ้าหากว่าสมองบวมรุนแรงมันเกิดแรงบีบบีบซะจนสมองมันจะบีบตัวเองจนมันจะเกิดแรงกดจนเสียชีวิตนะครับจนสมองมันเสียหายจนเพิ่มขึ้นอย่างนี้อาจจะต้องผ่าเพื่อเปิดกะโหลกลดแรงดันเป็นต้นนะครับนั้นมีหลายสิ่งที่ทำได้ครับแต่ทุกสิ่งนั้นนะก็อยู่ที่คุณหมอที่ดูแลในโรงพยาบาลนี่แหละที่จะพิจารณาเลือกร่วมกันกับญาติคนไข้นะครับว่าจะทำอะไร